สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องอีสานพาเที่ยวของเฮาสิพามา ไหว้แม่นะครับมื้อนี้เป็นวันแม่ ก็เป็น อาหาร ผลไม้อาหารโปรดนะครับของแม่ผม ก็สิมาไหว้ ซื้อให้เพิ่นกินนะครับ ซ้ำยังมีชีวิตอยู่ ก็ ใครก็อุทิศบุญกุศลไปให้ท่านนะครับ กับคำที่เพิ่นว่า ซื้อให้กินวันนี้ดีกว่าอุทิศบุญกุศลไปให้ท่านจักสิได้กินบ่ได้กินนะครับก็ นำมา ไหว้แม่นะครับผม ก็บ่หลายก็งบประมาณบ่หลายนะครับ เพิ่นก็ได้แค่จมว่าอยากกินอยากกิน เฮาก็เฮ็ดได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว ตามไปเบิ่งเลยครับ ครับเหมือนกับสิมาไหว้แม่นะครับ ตามไปเบิ่งเลยครับ
โอ้ยของเบาเลย <laughs> อ้าวอยู่ดีมีแห้งโศกให้ลาภให้ร่ำให้รวยเฮ็ดหมาขายคืนที่เดินรุ่งเรือง ให้อายุมั่นขวัญยืน อ้าว
แม่ก็สิผูกแขนให้นะครับพันนี้
จงแขน อ้าวอ้าวมีแห้งก็มีแห้งก็มีดีเขาดีเขาดีเขา ฟังให้มันสิ่งที่เขาจะหัวปากข้องแก่ปากแม่ข้องปากจะเจ็บไปพันมีหนักสันติ อายุวันโนสุขังพลัง เอออยู่ดีมีแห้งเฮ็ดหมาขาขึ้นให้เจริญรุ่งเรือง หาเงินหาคำก็ให้คล่อง ค้าขายง่ายมือก็ให้คล่อง ให้ร่ำให้รวยพ่อแม่พึ่งพาอาศัยอ่า
ก็สิกอดแม่แล้วครับวันนี้
เออ อ่าดีมีแห้ง
ก็ เบิ่งวันนี้มัน สิรับประทานได้บ่ อืม ตัวก็หน่อยนึงนะครับไหนเป็น ในนะครับ โอ้ เริ่มสิได้เบิดแล้วครับนี่ก็ป้อนแม่ครับ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหอมหวาน
แซ่บดีนะครับนี่ก็ นี่ก็ กินน้ำกันเลย <laughs> ผลไม้ มาแต่ ภาคใต้นะครับ หลายอยู่นะครับ ครับและ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ